ยนต์เบนซิน 4 จังหวะข้างหน้านะคะ ทุกรุ่นนะคะจานสับของเราก็จะหมุนซ้าย หมุนซ้ายก็คือในถ้าเรามองจากช่องป้อนชิ้นงานนะคะ ฝั่งนี้นะคะ มันจะหมุนทวนเข็มนาฬิกาก็คือหมุนอย่างนี้ เวลาเราป้อนชิ้นงานก็คือให้เราเอียง ไปด้านซ้าย เอียงไปด้านซ้ายตามแนวของกรวยเนี่ยค่ะ เทคนิคก็คือป้อนเอียงซ้ายนะคะ โยนลงไปหรือซัดลงไปเอียงซ้ายเพื่อให้เครื่องมันจิกชิ้นงานได้ดีนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเราป้อนย้อนศรอย่างนี้นะคะ เอียงขวาอย่างนี้นะคะ จานสับมันพยายามที่จะหมุน มันก็จะมีการที่จะ เหมือนสะบัดไม้เด้งๆหน่อยนะคะ เพื่อที่จะเอียงซ้าย เพราะฉะนั้นเวลาลูกค้าป้อนชิ้นงานหรือโยนชิ้นงานลงไปเนี่ยนะคะ โยนลงไปได้เลยค่ะ โยนเอียงซ้ายนะคะ เราสามารถที่จะยืนป้อนตรงบริเวณนี้ก็ได้นะคะ อยู่ตรง เนี่ยค่ะ ข้างๆกรวยป้อนนะคะ หรือเราจะยืนตรงนี้นะคะ ตรงนี้ระหว่างช่องป้อนชิ้นงาน แล้วก็ช่องขายชิ้นงานเนี่ยค่ะ บริเวณตรงนี้นะคะ ยืนบริเวณตรงนี้ก็ได้ ยืนได้2ตำแหน่งนะคะ เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องยืนตรง ด้านหลังช่องป้อนนะคะ ยืนเบี่ยงขวาเบี่ยงซ้ายมา หรือเบี่ยงขวามาได้เลยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ